ดูเห็ดเยื่อไผ่ เห็ดเยื่อไผ่เราว่าจะเลิกทำตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีเสน่ห์ของมัน ซึ่งมันเป็นเห็ดที่มีประโยชน์ ยังคงคุณสมบัติไว้เยอะแยะเลยนะคะ เห็ดเยื่อไผ่เราเพาะเล่นๆอยู่ข้างบ้านที่ในสีคิ้วนี่แหละ ก็โดยพี่สมยศล้อสีทองเป็นผู้กำกับดูแลนะคะ แต่วันนี้ไม่อยู่บ้านนี้กลับกำแพงเพชรไปละ พี่เฮงอยู่คนเดียวก็เลยว่าอาจารย์เห็ดมันบานแล้วทำไงนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เห็ดบานเราก็เก็บนะคะ เห็ดเยื่อไผ่นะคะ ช่วงที่มันบานตรงไหนมันบานเนี่ยเช้าเนี่ยสังเกตได้เลยมันจะมีแมลงภู่มาเกาะเต็มไปหมด ก็ต่างคนก็ต่างระวังตัวเองแล้วกันนะคะ ก็เห็ดเยื่อไผ่นี่มากด้วยคุณสมบัติโปรตีนสูงมากนะคะ โปรตีนสูงเท่ากับทูน่าเลยเนาะ นอกจากนี้ก็ความสวยความงามเขาช่วยทำให้ผิวหน้าเต่งตึงได้นะคะ นี่แหละที่มาของเห็ดเยื่อไผ่มีเห็ด